สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าการอัดหน้าจอโปรแกรม OBS นะครับรวมถึงการตั้งค่าไมค์นะครับเพื่อไม่ให้มีเสียงแทรกเข้าไปนะครับหรือให้มีน้อยที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราเปิดตัว OBS ขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนอื่นเรามาที่ Setting ตรงนี้นะครับ เปิดเข้ามาที่ Setting ตรงนี้ผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนภาษาก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอาพูดตรงนี้ก่อนเลยครับ เริ่มจากวิธีการสตรีมหน้าจอนะครับ หรือใครที่ต้องการสตรีมจิกเกมหรืออัดหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ สอง ปุ่มนะครับ มี stream กับ Recording นะครับ ผมจะเลือกเป็น stream ก่อนนะครับ ตรง Encoder ตรงนี้นะครับ ลองกดดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น CPU นะครับสำหรับใครที่ไม่มีการ์ดจอ แต่ถ้าใครมีการ์ดจอแยกก็ให้เลือกเป็นการ์ดจอแยกตรงนี้นะครับ ของผมเป็น NVIDIA ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะเป็นอันอื่นนะ ส่วน Scale Output ผมตั้งเป็น default ตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ Rate Control เป็น ซี บี อาร์ นะครับ Bit Rate ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องกับอินเทอร์เน็ตขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ตรงนี้ stream ถ้าอินเทอร์เน็ตใครแรงก็ปรับ bit rate ขึ้นนะครับ ดูความชัดเจนก่อน ของผม standard ผมลองเซตดูแล้วประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับ หรือใครจะลองปรับเป็น เก้าพัน หรือ หมื่นก็ได้นะครับ แล้วดูความชัดเจน ส่วนตัวนี้ก็เป็น สอง นะครับ ส่วน preset เป็น max quality นะครับ ตรงนี้ Profile เป็น high นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น GPU เป็น ศูนย์ แล้วก็ max bit frame เป็น สอง นะครับ โอเค ถัดมาที่ recording นะครับ recording ก็จะมีเป็น type standard ตรงนี้เลือกเป็น type standard ส่วน path ก็คือเวลาเรา record จะให้มันไปอยู่ที่ไหนนะครับ ตรงนี้เราก็เลือก browse ได้แล้วก็เลือกไปไว้ที่ path ที่เราต้องการ โอเค audio track ผมมีอยู่ track เดียวอยู่แล้วครับ เหมือนเหมือนกันกับ stream ครับตรงนี้ encoder ก็จะเป็น NVIDIA เหมือนกัน โอเค ตัวนี้ ซี บี อาร์ bitrate ก็เท่ากันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะตั้งไว้ แปดพันห้าร้อย จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เซตอย่างนี้เหมือนกันเลย ส่วน audio audio ก็เป็น standard ครับ ไม่ต้องมีอะไร นี้หลังจากเราที่ปรับ อันนี้วิธีการ หลังจากที่เราปรับ stream แล้วก็ recording หน้าจอไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาปรับเสียงกันเลื่อนมาที่ ลืมบอกไปนะครับ ถัดจากเมื่อกี้ก่อน stream แล้วมาที่วิดีโอกันต่อ ถัดมามาที่วิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นขนาดที่เราจะอัดนะครับ หน้าจอ ก็เป็น max เลยนะครับ ของผมเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ตรงนี้ตรงเอาก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เหมือนกัน ตัวนี้ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ สิบหก sample นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น frame rate นะครับ ผมเลือกเป็น หกสิบ ไปเลย ถัดมาก็จะมาที่เสียงกันบ้างนะครับ เสียงตรงนี้ก็มาดูว่าเราใช้ไมค์อะไรนะครับ ตรง Sample Rate ตรงนี้ผมตั้งเป็น สี่ สี่สิบสี่ นะครับ จุด เค เอช แซด นะครับ ก็คือ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ Channel เป็น Stereo Audio เป็นไมค์อย่างเดียวนะครับ ผมใช้ไมค์อย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่ใช้อันอื่นด้วยนะครับ ก็สามารถเซตตรงนี้ได้ครับ Audio ผมใช้ไมค์ไมค์เป็น ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เราเลือก ถ้ามีไมค์หลายตัวนะครับ โอเค กดโอเคมาครับ หลังจากที่เราเซตตรงนั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าเสียงกันนะครับ ว่าเวลาเราไม่อยากให้มีเสียงแทรกหรือเสียงแทรกให้น้อยที่สุดทำยังไงนะครับ ก็มาที่ Audio ตรงนี้ กดไปที่ตั้งค่าตรงนี้ เลือกมาที่ Filter ก่อน ก็จะมีทั้งหมดอยู่ผมใส่ไปอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก่อนอื่นกดเครื่องหมายบวกก่อนนะครับ อันแรกก็ตรงนี้เลย Noise Suppression นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมตั้งผมเซตเรียบร้อยนะครับของผมผมพอใจในเสียงนี้ครับ ก็คือ Noise Suppression จะอยู่ที่ลบสี่สิบห้านะครับ ถัดมาก็บวก limiter เข้ามาครับ กดบวกอีกเหมือนกัน กด limiter เข้ามา limiter ผมตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ threshold อยู่ที่ลบเจ็ด ส่วน release อยู่ที่ หกสิบ นะครับ ตรงนี้ ต่อมาเป็น Gen นะครับ Gen ก็คือการเพิ่มเสียงให้มีเสียงดังขึ้นนะครับ ผมตั้งไว้ที่ประมาณ สองจุดห้า สำหรับใครที่ต้องการพูดเบาๆแล้วให้เสียงมันดังขึ้นก็สามารถปรับขึ้นได้นะครับ โอเค ถัดมาเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็กดบวกเหมือนเดิมตรงนี้ ก็จะเป็นค่า default ไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เซตอะไร expander ก็จะเป็นกดบวกขึ้นมา expander ก็เป็นค่า default เหมือนกัน อันนี้ครับตัว noise gate ตรงนี้ก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ ผมทดสอบแล้วของผมประมาณนี้ก็คือลดเสียงแทรกเสียง noise นะครับ ตรงนี้ อันบนจะอยู่ที่ลบสามสิบสองครับ อันล่างจะอยู่ที่ลบยี่สิบหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น preset ของผมในการตั้งค่าอัดเสียงคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่พอใจก็สามารถปรับตรงนี้ได้ ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไง ถ้าเราอยากรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราอยากได้ยิน โอเค ผมขอปิดตรงนี้ก่อน เข้ามาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก Audio ตรงนี้ ตรงไมค์ของเรานะครับ ตรงนี้ มาที่ Audio Monitoring นะครับ เปิดเป็น ตรงนี้ครับ เป็น Monitor and Output เวลาเราพูดเราจะได้ยินเสียงเราในหูฟังด้วย อันนี้ก็สามารถเปิดไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็ค่อยมาเซตตรงนี้ Filter ลองมาเปิดดูว่าถ้าผมปิด Gen ตรงนี้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอปิดกัน ฮัลโหล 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 ปิด noise suppression ด้วย เห็นไหมครับ เสียงมันก็จะซ่าๆนะครับ พอผมเปิด noise suppression ก็คือเสียงมันซ่ามันจะหายไป แล้วก็ noise gate เสียงมันก็จะไม่มีเสียงแทรกเพิ่มขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการตั้งเสียง เวลาเราพูดเราจะได้ยินเสียงเราในหูฟัง คลิปนี้ก็จะเป็นการใช้งาน OBS เบื้องต้นนะครับ เวลาอัดหน้าจอ แล้วก็เวลาตั้งเสียงไมค์ไม่ให้มีเสียงแทรกเข้ามานะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ทั้งไมค์ทั้งภาพนะครับวิดีโอ เราจะมาลองอัดกันดูวิธีการอัดก็คือกดที่ตรงนี้นะครับ start record ตรงนี้ ส่วนใครที่ stream เดี๋ยวมาเจอกัน part หน้านะครับ ก็จะกดตรงนี้ เดี๋ยวจะลอง record ก่อน ก็กดตรงนี้ได้เลย ระบบก็จะทำการ record ให้เราครับ เราสามารถพูดสังเกตว่าตรงนี้จะมีปุ่มแดงๆนะครับ rec ก็เวลาก็จะเดินก็คือ ระบบทำการตัวโปรแกรมทำการ record แล้วก็บันทึกเสียงเรียบร้อยแล้ว ก็ลองอเวลาเราจะหยุด แล้วก็กด stop โอเค แล้วมาดูไฟล์ ไฟล์ที่เราเซตเมื่อกี้ก็คือตรงนี้นะครับ ตรง output ตรงนี้ record ก็คือไฟล์จะอยู่ตรงนี้ เราลอง browse ไปดู ไฟล์มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรา record เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอยู่จริงหรือเปล่า เปิดเข้ามาวิดีโอ โอเคครับ เมื่อที่นี่ครับที่ record เมื่อกี้ ลองเปิดดู ลองเปิดดูว่าภาพมันชัดหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ